ในความรู้สึกของแตนแตนยังจำใครได้ไม่สนิทแต่วันเนี้ย มันดีดเด้งขึ้นมาเลยคือแตนเห็นเพชรเม็ดงามเลยอะ
เห็นละเห็นละ เห็นความเป็น ซูเปอร์สตาร์
หนูอะเตรียมตัวดังได้เลยลูก
Hey, no. น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บาย ใจหายมาหลายสิบคืน หลับตาฝันไป ไปตกใจมีคนเอาปืนมายืนมายืน เอาปืนจ้องจะยิงตรงนั้นนะ เอาปืนจ้องจะยิงตรงเนี้ย แล้วจ้องปืนนะเราเล่งตรงนั้นนะ จ้องปืนนะแล้วเล็งตรงเนี้ยว้ายเดี๋ยวก็ตกใจตื่น ขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ
คนที่โดดเด่นมากๆแบบไม่น่าเชื่อ คือน้องเบล นะคะน้องเบลไม่น่าเชื่อว่าจะโดดออกมาได้เยอะขนาดนี้ แล้ว นั่งข้างๆพี่ฝนเนี่ยชมเปลาะชมเปลาะทุกคำบอกว่าเห็นละเห็นละ เห็นความเป็น ซูเปอร์สตาร์ในตัวของน้องเบลแล้ว
ในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ในความรู้สึกของแตนแตนยังจำใครได้ไม่สนิทแต่วันเนี้ย มันดีดเด้งขึ้นมาเลยคือแตนเห็นเพชรเม็ดงามเลยอะเข้าตาดังปักเลยเตะตาเลยอะ คือน้องเบล
ครับ
คือหนูสวยมาก เสียงก็สวย ร้อง แบบมันเป๊ะทุกคำมันเนียนมันกลมกลืนไปหมดแล้วมันดูดีแล้วตอนที่หนูเต้นแบบลอยหน้าลอยตาได้หน้าตีหน้าชังมากอะ
นี่13ย่าง14ใช่ไหมลูกหรือ14 แล้ว
คือแบบ
เพิ่ง13ได้ประมาณ4 เดือนค่ะ
เพิ่ง13 4เดือนเอง
แต่เขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นเด็ก13เลยนะคือเขาเล่นสมบทบาทมากอะคือประทับใจมากอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆ
ครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
ครับพี่เอกครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
เชิญครับ
ฝากไปถึงเบเบ น้องเบลนะลูก
ครับ
หนูอะเตรียมตัวดังได้เลยลูก
ว้าว